ว่าทำไมไม่บอกค่อยค่อยก็เลยบอกว่าเตรียมเงินแบงค์พันอยู่ว่าจะไปผูกแขน
นั่น นั่น
แต่ทำไมไม่บอกโอ้โห
เสียดายเงินแบงค์พันจังเลยนะคะ FC
พี่ honey
เอ อไม่บอกเลย
พี่สวยขึ้นนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ใส่เสื้อสีนี้มันขึ้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สีส้มอุดมสมบูรณ์สวยเลย
นี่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 คุยให้ FC ฟังหน่อย
ว่า
อันนี้นะคะ ประเด็นที่พี่ honey หายไปที่บอกว่า
ไปผูกแขนใช่ไหม
พี่ฮันนี่ไปแต่งงานกับฝรั่งอ่ะ มันเป็นมายังไงครับพี่
เออเอ้าบอกหน่อย เขานัดเหรอ
ฮะ
เขานัดเหรอ
ฮะ
เออทำอะไรไปเลยจ้าเอ๋กันเลยเหรอ
ฮะ
เออ <laughs> มันยังไง
ไม่รู้เรื่องเลย
จริงหรือเปล่าที่เขามาโกหก
ไปมัดแขนลูกสาว
โอ้ยเขาก็ว่าข่อยก็ให้เจ้าอยู่ข่อยบอกว่า honey เอ้ยมานี่ล่ะข่อยสิซัดเจ้า
เออ
เพราะว่าข่อยอยากเห็นแฟนเจ้า
เออ
ข่อยอยากเห็นฝรั่ง
เออ
ว่าฝรั่งอันผู้นั่น
ดูหน้า ดู
เอา
หน้าตาดูหน้าตา
ดูเอา
มันสิสวยซ้ำมันสิหล่อกว่าอัน
จริงเอา
honey อยู่บ่ honey ผัดปานดารา
เออเออ
สูงขาวเปล่าดู
อ่าอ่า
โอ้โห
ผัด
อ่า
ขับดีมากเลย
อันคนสิมาเป็นผัวน่ะมันสีดำขี้หลีหรือมันสีขาวจั๊ว
โอ
โอ้โห
ก็เลยอยากรู้อยากเห็นทำไมไม่บอก
้ โอ
ป้าคำใสว่าเขาบอกว่าโอ้ย
้
เขาหูจักว่าป้าคำใสบ่มีเงิน
เตี้ย
เขากะลี่ไปมัดแขนอยู่กรุงเทพพุ่นว่าป้าดโท
เตี้ย
ป้าทีโท
เออ
ทำไมถึงทำอย่างนี
ทำไมถึงทำกับฉันได้
้ เอ อทำไมถึงทำกับฉันได้
แหมรัวมาเป็นชุดเลยเนาะ
นะคะโอ้โห honey นี่โอ้โห
อ่ะสรุปแล้วพี่ฮันนี่บอกไป
มีแฟนแล้วก็ยังเปล่งปลั่งอยู่ เอาบอกมาว่า
จัดไป
ไปมัดแขนลูกสาวเอาลูกเขย
โอ้ยว่าจังสันกับใครแน่
เอาลูกเขยแต่เอาแบบ
กะย่าน แบบ
ทำให้เป็นพิธี
โอ้เหรอ
ไม่ได้บอกได้กล่าวใครบอกแต่เฉพาะในเครือญาตินิดๆหน่อยๆเพราะสถานการณ์ ทุกวันนี้เนาะมันก็
ใช่ใช่รู้แล้ว
มันไม่ให้รวมตัวกันเยอะ
ใช่
เลยทำแบบง่ายๆ
รู้แล้ว ใช่
นั่นแหละ ก็เสร็จก็ไป ไหว้ไอ้นี่หันศาลพระภูมิใหม่
เออ
ศาลพระภูมิมันหันหน้าเข้าไปในห้องน้ำ
เหรอ
แต่ก่อนมันไม่มีห้องน้ำพอสร้างห้องน้ำเสร็จแล้วก็ศาลพระภูมิไปตรงห้องน้ำพอดี
อืม มันก็เลยเน่าเนาะ
มันก็เลย
กลัวกลัวกลัวเหม็นเนาะ
มันก็กลัวเหมือนก็เลยหันพอเสร็จแล้วก็เลยกลับมานี่แหละ
ไป โอ้ป้าคำใสก็อิ่มบุญเด้อวันนี้น่ะไปส่งพระที่บ้านแล้วก็ไปเช็ดถูห้อง
อืม
นะคะแล้วก็เก็บเรียบร้อยโอ้ยอิ่มเอิบเลย
นั่นแหละ
สบาย
ก็ได้สวดทุกอย่างทำพิธีพราหมณ์เหมือนกับลุงพลทำนี่แหละ
เออไม่น่าล่ะ
ทำไหว้ทำอะไรเงี้ย
เจ้าถึงสวยอลองช่อง
มันอิ่มบุญอิ่มแบบ
แต่สวย
ใช่ใช่
เราอิ่มใจ
จริงๆ FC ยังบอกเลยพี่สวยนะ
เออสวยจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเป็นกับเพราะว่า
ไม่ต้องขอบคุณหรอกสวยก็ว่าสวย
พี่ใส่เสื้อส้มๆอย่างนี้มันก็ดูตัดดูขึ้น
มันสีมันขึ้นกันหรือเปล่า
มันก็จะขับนะ
เออ
แต่ว่ามันไม่ได้ขับไปไหนหรอกขับอยู่ในตัวพี่
เออ ขอบ
ขับอยู่ในตัวแต่ว่ามันสวย
ของขึ้นมานี่แหละ
ก็ทำแบบนี้ทุกวันเดี๋ยวก็มีคนมาขอก็ต้องมาขอเอาเจ้ามาเป็นลูกแม่คำใสเลยเพราะว่าสวยแท้
โอ้เดี๋ยวนะ
แม่คำใสจะได้ค่าดองบ้าง
ว่าแล้วสวยนะอยู่แล
ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้ว
นะ
เออ
คะ ต่อไปนี้ honey เป็นลูกสาวป้าคำใสนะคะ
แม่แม่แม่
เป็นลูกสาวคนโต
เอาหนูไปเป็นลูกสาวไหม
เจ้าน่ะเป็นลูกสาวคนเล็ก
ไม่แต่หนูจะบอกแม่ยังไม่ได้ค่าดองเลย
แต่ ทำไมจึงไม่ได้
เพราะถ้าหนูรักใครชอบใครไม่จำเป็นต้องมีค่าดองถ้าหนูชอบก็คือชอบ
อ่ะ
ชอบคือชอบแม่ก็
นี่
ไม่มีเงินไม่มีเงินหนูก็ชอบได้
จะไปถาม
<laughs> แม่จะอดค่าดอง
ป้าคำใส
จ้ะ
รุ่นนี้มันรถมือ
นะครับ
ใช่
สองรถมือสามเลยนะรถมือสอง
โอ้ยมือเท่าไรก็ยาดอกคาผู้แม่ก็ได้ดอก
เพราะว่ามันตกรุ่นแล้วแม่
อ๋อที่ไปนี่ลูกถกรุ่นเลยใช่ไหม
รถตกรุ่นแล้วนะพวก
อันนี้
เปรียบลูกเป็น
หนูหนูนี่มัน
เอาฟัง
รถเลย
ตกรุ่นแล้วนะ
ฟังฟังฟัง
ฮะ
ผมมาไม่ทันคุยเรื่องอะไรกันครับ
ฟัง
อ๋อ
อีแม่สิเว้าให้ฟังแพงบ่แพงกับคาหมากคำหนึ่งก็เอาดอก
ว่า โอ
อื้ ม
เออคาหมากคาผู้
ย
คุยกันเรื่องค่าดองแล้วเหรอครับ
เห็นว่าก็ได้เนาะ
ฮะ
ใครจะแต่งงานครับ
ไม่มีใครแต่งงาน
นี่ลูกสาวค่อยนี่แหละ
นั่นจะเอาเงินเขาบอกลูกสาวค่อยเลยเชียว
เออก็ลูกสาวค่อยนี่แหละเพราะว่า
เพิ่นอยากได้ค่าดองเมื่อเราบอกว่ามันเป็นลูกสาวค่อยซาเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ค่าดองเพิ่นว่า
โอ้ร้ายจริงๆร้ายจริง
กะมือสองกะมันงามเนาะเอี่ยมอ่องเนาะ
โอ้ คนนั้นนะ
เห็นว่าก็ได้
เอออย่างน้อยมือสองก็ดาวเท่าไหร่นะ
ๆว่าผลประโยชน์ค่าดองเขา
โหแพงเด้อเครื่องดีนะ
ดาวเยอะอยู่นะ
ครับ
มือสองลายคามอย่างนี้มันราคาไม่ตกนะคะ
โอ้โห
มือสองลายงามด้วย
ถล่มคมคายจริง
<laughs> นี่ราคาไม่ตกนะครับ
ใช่นะคะ
ๆใครจะเกินแม่คำใสไป
โอ้โห
โอ้ย
ได้นะ
เนาะ
เนาะ
ลูกสาวกกกะมาดค่าดองหลายลูกสาวไป กะ มาดค่าดองสูงหันตัว
โอ้ยมันสิได้อยู่บ่
เห็นว่า ลูกกกกะแท่นหนาลูกหลากะแท่นเฮือน
โอ
ไผ้ว่าสิราคาตก
ย
มาถามป้าคำใสโลดบ่มีทางสิตก
เออ เออ โอ้
ครับเดี๋ยวผมจะพาเดิน
เนาะ
ร้ายจริงๆนะคะแม่
เป็นไง ได้กี่นาทีแล้ว
เอาไปหาแม่
ไปหานิกกี้ก่อนจะไปปล่อยนิกกี้ก่อนนิกกี้เป็นยังไง
นิก กี้ก่อนคิดถึง
คุณเจดอ
เนาะ
เพราะว่า
ลาชาแนลสวัสดีค่ะตักทาเอฟนะคะสวัสดีค่ะซีขอบคุณนะคะ
พ่อจิมมี่น่ะหลอกลวงเอาจอดรถไว้คิดว่าตัว
คุณพรศักดิ์สวัสดีค่ะแอด รักษาสุขภาพด้วยนะคะโรคภัย
ให้นิกกี้ว่าตัวเองอยู่ในบ้าน
จ้าคุณจรณาขอบคุณหัวใจบวกนะคะ
มี่หลอกลวงนิกกี้เหรอ
จ้า
คุณสายทองขอบคุณค่ะคุณหอกเตี้ยนี่สวยกว่ามาตอนใหม่ใช่ค่ะคุณก้อยจ๋า
ไหนมารายงานตัวสิ เนี่ยนิกกี้จ๋า แล้วเธอ
มาให้กำลังใจนะคะแอดลองขอบคุณนะคุณก้อยจ๋าคุณพยูน
ไฟของฉันมันเป็นอะไรไม่รู้
ขอบคุณนะคะอะไรเนาะน้องติ๊กเกอร์อะไรเนาะน่ะ
คลิปนี้ก็ เอามองปู่ก่อนนะคะมองปู่ก่อนค่ะ
ก็อยู่บนหัวเนาะ
ก็ได้หนึ่งคลิปนะคะโอ
พี่ออนบอกว่าไปหาคุณนันมากว่าจะเข้าได้เจอสองด่านขอบคุณนะคะพี่ออน
้ยไฟก็สลัวสลัวเนาะ
ไหนอ่ะ
คุณก้อยจ๋าขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจคุณประยูนคุณ
กี้เธออยู่ไหน ไหนอ่ะ
โจโกะหรือเปล่านะคะถ้าผิดขอโทษนะคะคุณโจโก้
กี้อยู่ไหนแล้ว
โจโกะ หรือเปล่าขอบคุณนะคุณประยูนขอบคุณค่ะ
ใครปล่อยเธอ
คุณทินาซีขอบคุณนะคะพี่มาริวัน ที่ส่งไลน์ทักไปทิ้งไว้ให้หนูนะเดี๋ยวหนูเขียวแล้วเดี๋ยวหนูก็ จะส่งมาให้นะครับพี่มาริวันขอบคุณหัวใจบวกนะคะป้าหนุ่ยขอบคุณหัวใจบวกนะคะ
โอ้ยเดินไปสักหน่อยก่อนเด้อให้
ป้าทุยบอกว่าอะไรมืดๆอะไรเนาะ
มันครบ 8 ก่อนเด้อเหลืออีก 2 นาทีครบ8
นะ ไป
เดินไปก่อนเพื่อจะได้2 สลึงบ้างวันนี้
เอ้ยแม่เนาะนะ
ก็อะไรนะคะ อ้อนวอนใครนะคะ AI บอก ฮะ
นะ
AI บอก
หนูไม่รู้หรอกว่าคือใครอะ
คือใคร AI
ไม่รู้
ก็สงสารหน่อยนะคะ AI ให้สีเขียวสีเขียวนะคะ จะได้ วันละสลึงก็ยังดีนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เลยนะคะ นี่ก็6 นาทีเองนะคะ โอ้ ช่างพงก็นั่งทำคลิปนะคะ ทำงานทั้งวันนะคะ ไปหา กับข้าวด้วยนะคะ กับ อะไรนะเนี่ย กับโกไรนะคะเขาขยันทั้งคู่นะคะ อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใครเอ่ยค่ะ
เออแม่คำใสมาแล้วนะคะเอานะคะลืมนะคะเนาะค่ะลืมกดวิดีโอนะคะ
มาแล้ว
มาแล้วแม่คำใส
แม่บุญถินก็นั่งกอกปอกอยู่ปานเขียดจะนะ เออ แล้วก็อันนี้ก็คือการค่ะจันหอม Channel นะคะ
จันหอมชาแนลนะคะเนาะค่ะเอาไปแล้วสหายลุงไปแล้วไปไหนไม่รู้สหายลุงนะคะนะคะ
น่ารัก ไปแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดี
นะ ก็ โอ้ยเหลืออีก1 นาทีนะคะ เหลืออีก1 นาทีนะคะ
ป้าคำใสก็มาเยี่ยมชมนะคะ
มีรถอยู่ไหม
นี่
เดี๋ยวอันขี่รถไปบอกเขาก่อนเด้อ ไปบอกไอ้เหี่ยวก่อนเด้อ
รอแม่ดา
แป๊บหนึ่งนะคะ ได้8 นาทีแล้วก็จะไปแล้ว จะไปบอกลูก บอกลูกว่า
คอมเมนต์เด้อ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ไปแล้วเหรอคลิปเหรอแม่ไม่ได้ไลฟ์สดเหรอ
ก็มันไม่ถึง2 นาทีนะคะ
เหรอ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ